ค่ะท่านผู้ชมนะคะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของแอดเจตังคนผู้ไทยนะคะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะแอดมินเดินทางมาที่บ้านของพ่อเฮงพ่อเฮงว่ามีสูตรลับสูตรเด็ดนะคะท่านผู้ชมเสี่ยวมาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะเมื่อนี้แอดมินได้โอกาสนะคะ พอดีว่าแม่เน่าเพิ่นเสี่ยวหลานเขยเนาะพี่พี่น้องเนาะแอดเจตังก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวจะมาตัดผมให้ทำสวยให้คุณแม่นะคะแอดมินก็บ่ได้เอ่อเฮ็ดให้คุณแม่เพิ่นเฉยๆนะคะ คุณแม่เพิ่นก็จะเอาเงินให้อยู่แต่ว่าแอดมินบ่เอานะคะท่านผู้ชมแอดมินขอเฮ็ดให้เพิ่นสวยๆงามๆเนาะเนื่องในเอ่อวันพิธีมงคลสมรสของลูกหลานนะคะ เดี๋ยวจังไดท่านผู้ชมก็รอติดตามรับชมนะคะว่าเฮ็ดออกมาแล้วสิสวยบ่แล้วก็มื้อนี้เฮาสิได้เลขเด็ดจากพ่อเฮงเด้เป็นสูตรคิดคำนวณนะคะท่านผู้ชมกะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้แอดเจตังนำแนเด้อค่ะ ผู้ใดเขามาติดตามรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจโดยการกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะคะ จะได้มีกำลังแรงใจในการติดตามหาตัวเลขโชคลาภเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็เป็นผมที่แอดเจตังนะคะ ทั้งดัดนะคะ แล้วก็ซอยให้คุณแม่นะคะ เป็นผมที่เอ่อเป็นวัยผู้สูงอายุเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าบ่เอาสั้นเกินไปนะคะ พี่น้องว่าคำพอดีบ่ค่ะสวยบ่ผู้ใดว่าสวยกดไลค์ให้แหน่เด้อค่ะ
เอามันบ่ว่าก็สิว่า
ค่ะท่านผู้ชมอีพ่อ
<laughs> สูตรลับเฉพาะเนาะ
อีพ่อเพิ่งอีพ่อเพิ่งเฮ็ดมันบ่สูตรนี่
หัวจะถอย
เออเพิ่งเฮ็ดเพิ่งได้
แสดงว่าเคยเก่งมาแต่โดนแล้วเนาะ
ฮะ
เก่งมาแต่โดนแล้วเนาะสูตรนี้เนาะ
เฮ็ดเฮ็ดงวดแรกกันบ่เก่งมาแตะลนแต่ว่าสิปล่อย
ให้หัดให้
เฮ็ดงวดแรก
งวดแรก
หัดเฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดงวดแรกลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
อาย อ่ะอีพ่อว่าลองเบิ่งปล่อยงวดนี้ละ <laughs> ไม่ใช่ได้พ่อว่าเอามาเบิ่งในสูตรนะคะ ได้ตัวใด
ถึงมาจากหน้าใหม่ๆเมื่อยๆมาเฮ็ดสูตรต่อ
เขาอยากอีกอีเขาก็เขียนมากเขาเขาจับเขียนหน่อยหลายๆอยู่
บ่แม่
ไทยอุบลบ่ครับ
เขาจะได้กินเออเขามาเขาดีแล้วที่เต็มทางพ่อกันเขาดี
ครับ
เพิ่นมามื้อใดคะแม่
บอกพริกเปิดก็เพื่อที่แม่ทายมามึงน้อยยับยางดูบอกพริกมัน
บ่ บ่
มันถือกี่ไก่โลกคักแก
ป๊าด
มันนักเก็บก็เก็บได้คุกนึงอย่างเดียวได้เผาเก็บมือมาถ้าเก็บมาให้กูข่อยว่า
มัน เอามันถือกันดีได้อหะนะ
เออเอาขี้ไก่ใส่
บักพริกกับขี้ไก่นั่น โอ้ค่ะท่านผู้ชม
ไปหาเก็บแมงกินซ่อนเก็บเก็บน้อยอยู่มันโทษมา
เดี๋ยวจังใดทำพี่น้อง ถ้าเบิ่งเลขสูตรพ่อแห้งค่ะท่านผู้ชม
มึงกันน่ะเขาว่าล่ะเขา
อีพ่อเพิ่นเพิ่งมาแตะนา
<laughs>
ครั้งแรกครั้งที่จำอิดมันเข้าไป
ไอ้หยังก็พ่อ
ครั้งตำอิดครั้งแรก
ครั้งที่จำอิด
ครั้งที่ตำอิด
ค่ะ
แต่เรียนตำก่อ
เอาว่างเก้าอี้แล้วพอ
มันเป็นแต่ตาคือบ่ได้เขาภาษีคือว่าเจ็ดแปดก็แห้งแล้วว่าซื้อแล้วใหญ่เด้อมันเอาว่าจัน
พี่น้องค่ะเบิ่งเลขสูตรกับ
แต่ว่าเลขที่มีเจ็ดก็ว่าจากแต่วันจันทร์
คุณพ่อป๊าดเตรียมไว้
ได้จักสุดครับเนี่ย
เตรียมไว้
ในชุด
เตรียมไว้อย่างดีตัวนี้
มันมี ทั้งหมดทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างชุดบนชุดล่างเลย
ไหนยังไง
ชุดบนชุดล่างแต่ว่าเลขตัวเดียวเนี่ยอะไร
แม่นบ่
โอ้คือเขียนเลขงามแต่ผู้ใดเขียนนั่น
ครับ
ลูกพ่อเนี่ยเหรอ
เพิ่นเขียนเพิ่นน่ะเขียนงามแท้ตัวหนังสือ
เอาอีพ่อคือเขียนงามแท้
ตัวหนังสือเพิ่นงามแท้ได้ใจ
ป้าดพี่น้อง
โอ้ยหาหนึ่งกับเขาเรียกเขาเจ้าได้ต่ำ
บ่แม่น
นี่
ครับ
ฮะ
เรียกในอันสมมติจำเจ้า
นี่นี่นี่
พ่อวางไว้นี่ให้เพิ่นทายนำ
นี่นี่แนวแนวข้างล่างนั่นนี่นะ
โอ้
โอ้มืดมามืดจังหน่อยเนาะ
เขียนงามอีหลีเด้นี่
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ว่าที่เราเขียนน้ำจะได้แต่คนมันก็
อื
ครั้งที่
ม
บ่งามก็เล่าเด้
จำอิด ล่องเบิ่ง
ใส่ครับชุดบนสามตัวนี่บ่ครับ
นี่ชุดวน
อ๋อ
มันเข่าเด้อเขาควันใส่หัวเด้
โอ
หกห้าห้าหก้บ่ครับ
ครับ
เอาเว้าสู่ฟังแหน่พ่อ
ฮะ
ที่ไปที่มาของเลขเป็นจังไดมาจังไดค่ะคุณพ่อ
นี่เด้นี่เด้ซุ่มที่ไปที่มา
ว่าให้ลูกฟัง
อ่านเบิ่งหนู
กันที่ซุ่มนี่ละ
แน่
บ่เห็นมันโตน้อยแหม
เขียนตัวน้อยไอ้เถอะ
โอ้มีเพิ่นก็มีโจทย์คือกันเนาะ
นี่ที่ไปที่มาของมันตั้งตั้งเกี่ยวมาที่
เฮ้ย
นี่นี่ข้างล่าง
ค่ะเดี๋ยวให้บุญธรรมไปเอาไอ้สมุดมาเขียนไอ้เล่มใหญ่ๆให้เราโซ่พร้อม แต่ว่าตอนนี้ให้พ่อเว้าสู่ฟังสินะ
ยังไง ว่าให้ลูกฟังตัวเจ้ากัน
ลูกมองบ่เห็น ป้าพ่อคือแน่นอนแถงงวดนี้มีเลขสูตรพี่น้อง
ลอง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 
แน่นอนค่ะ ไอ้หยังก็พ่อ
ลอง
ลองเบิ่งว่าลองเบิ่งให้ตำอิด ตาว่าให้ตำอิด
ตำอิดแปลว่าหยัง
ให้ครั้งแรก
โอ้ <laughs> โอ้ยบ่จักกันเนาะ <laughs> คำว่าตำอิดนี่โอ้โหแม่พี่น้อง
จำพ่อว่าให้
อีพ่อเพิ่งมาแต่สวนพี่น้องสงสัยไปนั่งคิดคำนวณเลขอยู่ผู้เดียวคิดคำนวณเลขพร้อมนี่นี่
มันมันกุ้งสบายมันกุ้ง
นะคะท่านผู้ชม
ป้าสั่งมางามคือหัวหลานเราขายเป็นแล้วเนาะ
แต่กับบ่ลืมเลขต้นจานดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่น
งาม
เอา
ก็เคยให้แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิให้เลขอันนี้ก่อน
เอา บ่บ่เราก็จะเอาในคำนวณเท่ากัน
อ๋องวดนี้บ่เอาต้นจาน
บ่
อ๋อค่ะ
เอาคำนวณเท่ากัน
ค่ะพ่อ
มันถือแล้ว
อื
อ่า
ม ค่ะท่านผู้ชม
อ่าอันนี้
ควันใช้หัวได้บ่ถือ
จะ
อีหยังพ่อ
นี่สูตรมันสูตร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 มันลงมาจังจังจะมาขยายออก
อีหยังหกแปดหนึ่งศูนย์บ่นั่น
ใช่ นี่บ่แมน
ทั้งเทิงอีแม่
เออเออเออ
แปดหนึ่งศูนย์
หกแปดหนึ่งศูนย์เลขที่ที่มันออกมาเนี่ยมาคำนวณออกมานะ
โอ้ สามตัวบนก็สองตัวล่าง
เออมาคำนวณออกมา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 เนี่ยคำนวณมาแล้วก็มาได้ตัวนี้มันวะ
ค่ะ
ผู้ขามาผู้ขามาได้จักเอาคนเดียวจะมาที่
ตัวตัว ตัวหลักสิบได้เนี่ย
ฮะ
ทักไป
หลักสิบได้นี่ข้างนี้
ค่ะ
ขยาย มาเลยคำนวณลงมาอีกมาได้หก แปดศูนย์
คำนวณออกมาได้เป็นหกแปดศูนย์
เออตัวเด่นมันน่ะเนี่ย
ค่ะพ่อจักไหนต่อ
มาเนี่ยออกมากับ มาขยายออกมาศูนย์
บ่เห็นมาบางมือเขาไปยังไงเขาบ่เห็นโง่มา
นี่ตัวนี้มันมันมาได้ตกมาตกมาเป็นหนึ่งมันบ่
ทั้งบ่เห็นมือนึง
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งบ่พ่อ
ไปจังไหนเนาะบ่คือบ่เห็นโง่มา
เออนี่มาบาดนี้ก็มาขยายมา
บ่เห็นหน้ามือเว้ยเขาไปหาทางหยัง
หนึ่ง เป็นสองเป็นสาม
บ่เห็นก็ถามหาอยู่ไปจังไหน
ค่ะ
เออนี่
เพิ่นว่า
นี่นี่นี่ตัวเด่นมันได้เนี่ย
เดี๋ยวเด้ออันนี้เลขล่างบ่
เลขล่าง
บ่เห็นหน้ามือ
ค่ะ
เลขล่าง
ก็โทรหาน่ะแปลกมาเบิ่งโทรหา
ขันเท่าเดียวยังไม่อีกสี่
สองสาม
สี่บ่มีตัดออกเลยสี่เอาเอาเป็น
ไปจังไหนบ่เห็นมา
อ๋อ
ห้า
ไว้เขาเขาไปเฮ็ดเสียงเขาบอกเขา
สี่บ่มี
ยายนาวาสี่บ่มีก็ตัดออกเลยเหรอ
วันนี้ยายเน่าว่าสี่บ่มาบ่
ผู้ใดบ่มักซี่ก็ตัดออก
เออ
มาบ่
เป็นว่าคนมาทักเกียบนะเรื่องเลขเอาเป็นห้านะ
เขาเขา
ครับ
เป็น
ขามีอยู่บ่แต่เฮง
อันอันนี้นี่รัก
อันคู่ขาของอีนายก็ว่ามีอยู่เด้เลขมีแต่หู
อันนี้นี่นี่นี่เป็น เป็นหลักสิบแล้วนี่เด้อ
เลขหานี่บ่
นี่ทั้งห้าทั้งสาม
โอ้หนึ่งหาก็มีได้ในหลักอัน
ทั้งสองนี่ล่ะ
ห้า
นั้น
สอง
สามสอง
ห้าสองสามห้าสี่เบา
สองสามหาสี่บ่เอาตัดทิม
อ่า ตัดทิม เป็นอันนี้หลักสิบ
ค่ะ
นี่หลักหน่วย
ค่ะ
หลักหน่วยมีหนึ่ง
สองสามห้าเป็นหลักสิบ
เออ
หนึ่งกับสองเป็นหลักหน่วยบ่
หลักหน่วย
ค่ะ
มันมาจับคู่เขาก็จับคู่ตัวนี้เนาะ
จับคู่ได้ตัวใดคะคุณพ่อ
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าสองคือว่าห้าสองเนี่ยสอง
ห้าสอง
สอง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 ตัวตัวนี้มันมาส้นกันกับตัวล่าง
ครับ
อ๋อสองกับสองชนกัน
ส้นกันก็จับเอาห้าสองเป็นตัวร่องไว้กันไว้
โอ
นี่นี่นี่
้
อัน
คักเด็ก
นี่นี่
โอ้ยพอคือแน่นอนแต่ว่าพี่น้อง
อันนี้แนวทางล่างนะครับเนาะ
แนวทางล่าง
ครับ
ค่ะ
คักแต่ว่า
รอผลนะ
ค่ะ
รอผลรอผล
รอผลวันที่สิบหก
รอผลนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าที่แน่ๆอีพ่อให้เลขล่างมากก็คือ เลขสองสามห้านี่จะอยู่หลักสิบ
ลัก
หนึ่งกับสองจะอยู่หลักหน่วย
อันนี้บ่มันเข้ากันกับเลขอัน
ลักหน่วย
แม่นบ่พ่อ
นั้นตัวเลขซื้อมาแม่ตัก
แม่นหนึ่งกับสองหลักหน่วย
จับคู่มานะคะ เลขล่างนี้ได้สามหนึ่ง
มึงแค่กันเนี่ยก็เจ้าออกไป
ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสอง
ห้าสอง
อันเจ้าออกไป
สองตัวนี้มัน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 มาซ้อนกันทั้งบนทั้งล่างนะ
สองนี่ชนกันเลย
เลยจับเอาห้าตัวนี้มาใส่
เขาไม่เก็บของไว้บ่สี่แกได้อยู่บ่สอง
ห้าสองไว้
ค่ะ
เจ้ามึงอะบ่
ห้าเป็น ไม่ต้องอะไรมันก็เป็นห้าหนึ่งห้าสอง
สองเขายังจับอยู่
ค่ะพ่อ อืมค่ะ
สองมันยังกันทั้งสี่อยู่นี่
เอาวันนี้เลขบนพ่อ
เลขบนนี่นี่นี่เลขบน
เลขบนค่ะท่านผู้ชม
ได้เท่ามาได้ตัวนี้มั้ง
ค่ะ
ตัวตัวนี้เก็ตว่าเนี่ย
เจ็ด
เขายังมีเจ็ดอยู่เลย
เออ
เก้า
นี่อันนี้ก็อันนี้ก็รักรักสิบเพื่อนนะนี่
เจ็ดอยู่หลักสิบบ่ค่ะ
เออ
ค่ะ
เก็ตละมันว่า
เลขเด่นคือตัวใดพ่อ
นี่ว่าที่จะมาถึงมันนำทะเลกัน
เดี๋ยวที่ค่อยถามว่า
อ่ะ
แต่นอก
ครับ
สิบเจ็ดมันได้หกได้บัตร
ค่ะ
เออว่าก็เด็ก
หก
สูตร
กันเอง
หกไม่เป็นห้าเออ
ค่ะ
ห้านี่ บ้านนี้รักรักหน่วย
ค่ะ
หกไม่เป็นห้าไม่เป็นสี่สี่บ่มีตัดออกเอามันไปสาม
ค่ะ สี่บ่มีนี่คำว่าบ่มีนี่คือบ่มักบ่คือบ่เอาอ๋อ
บ่มักเออถ้าบ่มักเออนั่นแหละ
คือเขาตัดออก
เออ
ตัดออกกับสามแทน
ค่ะ
บ้านนี้ มาจับคู่กันก็ได้ได้ห้าหกหกห้าที่เก่า
ครับ
โอ้
มันก็เพื่ออะไรอีนั่นว่า
เออ
เขาเลขเยเน่าตัวนี้
หกหกหกห้าบัดห้ากับห้าตัวนี้มันมาส้นกันอีกแล้วบัดนี้
เขาเรียกแม่ ในสมุดนั่นเด้
ครับ
ค่ะ
เออนี่ห้านี่ก็เป็นห้าหกหกห้าคือเอา
หาชนกันบ่พ่อ
เออ
อืมอีมันบอกห้อง
ห้าบนห้าล่าง
หาบนหาล่าง
อันนี้รักหน่วยรักสิบนะ
หลักหน่วยกับหลักสิบได้เลยบ่
เออมันมันมาส้นกัน
โอ้ยบ่ได้ถามผู้ขา
ค่ะ
หกแต่ว่าหกตัวนี้เป็นตัวยืนแล้ว
นั่นล่ะ
ค่ะ
เออมันมาจับคู่นี่นี่นี่
ค่ะพ่อ
ห้าหก เออ
อืม
บ่ได้ถามไม่น่าว่าไงเนาะ
ห้าหกหกห้า
ค่ะ
คู่เดียวนี่ระบัดสามตัวนี้ เป็นตัวร่องมัน
ค่ะ
เออร่องร่องร่องจากสี่นี่แหละมันก็จะ เล่นมาจับใส่หกสาม
ค่ะ ค่ะ
เป็นหกหากับหกสามนะครับ
หกห้าหกสาม
อืม
ก็มีลักลอยผมตัวนี้ครับ
เออนี่หลักร้อยหลักร้อยนี่
อ๋อ
ค่ะ
หลักร้อย
เก้ากับหนึ่ง
เก้ากับหนึ่ง
หลักลอยก็มีได้พี่น้อง
เออมาจับคู่กันนี่ใช่ไหมมาจับคู่หลักร้อยนะ
จับคู่พออ่านชัดๆเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ฟังนำเนี่ย
จับคู่ คือว่าเก้ากับเก้ากับหนึ่งนี่นี่หลักร้อยก็นี่
เลขบน ค่ะ
บ่มา
เก้ากับหนึ่งอยู่หลักร้อย
เออ
ก็บอกก็ซี่ใส่เยอะสิบเจ็ดจะวันบ่ซี่ใส่ละ
มาตัวหนึ่ง มาตัวหนึ่งก็ได้มันนะ
ค่ะ
บนหนึ่งกับเก้านะ
บนหนึ่งกับเก้าหลักร้อยมาแน่นอนตัวหนึ่ง
เออมาจับคู่กันก็มาเก้าหกห้าเก้าห้าหกก็ได้นะนะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มาหนึ่งหกห้าห้าหกมีเท่านี้ล่ะ
อ๋อ
คืออยู่เขาบอกอยู่เขาคน
เอ่อสองตัวนี้มันพ่อให้นั่นหกห้ากับหกสามบ่นั่น
หกห้า หกสามหกหกหก
หกห้าหกสาม
หกสามนี่เป็นตัวรอง
มันแรงนี่อยู่เนี่ย
อืมพ่อให้แค่สองคู่แมันบ่นี่
คือว่า มีเท่านี้ล่ะบ่หลายตัวเด้
โอ้พี่น้องบ่หลายเด้
อืม
แต่ว่าพ่อเอาหลักร้อยมาใส่ก็คือเลขหนึ่งกับเลขเก้าสามตัวพ่อให้เก้าหกห้าเก้าหกสามแล้วก็หนึ่งหกห้าแล้วก็หนึ่งหกสาม
มีมีเท่านี้แหละ
บ่หลายนะพ่อเนาะ
บ่
โอ้พี่น้อง
สองชุดแขนแขน
สองชุดเขียนนี่ข้างแนวข้างข้างล่าง
บ่ได้ให้หลายค่ะ
ครับ
เลขเลขล่างเพิ่นก็ให้แค่สามชุดเพิ่นบ่ได้ให้
เพียงว่าหามันเข้าวะ
หามันออกนอก
หลาย
อืม
น้ำ
อืม
ครับ
อืมคักอยู่
แต่ว่าไงล่ะ
โอ้แต่ว่า
พี่น้อง
ที่หาไป
ผมมัก หน่อยๆจั่งซี้ล่ะมันจั่งซื้อง่าย
เนี่ยมันสิไงคือว่ามันตกหามันตกมามันก็สิคือว่าตัวนี้มันเป็นตัวยืนเด้อเท่านี้นี่
ครับ
ค่ะพ่อ
ที่นี่หกกับแปดกับศูนย์เป็นตัวยืนนี่แหละนี่
อ๋อหกกับแปดเป็นตัวยืน
อืม อันอัน ยืนยืนมาข้างบนตัวนี้ยืนมาข้างล่างแล้วแยกออกมาทางนี้
อืมโอ้สูตรที่พ่อก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องแน่นอน
หามันไข่ว่า
ลองลองเบิ่ง
อยู่
ได้ไหม
ครับให้ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ลองเบิ่งเออ
พ่อเคยเฮ็ดสูตรบ่นี่
บ่บ่เคยเลยจ้ะ
บ่เคยจักเทื่อ
เออเขาก็สิมาเฮ็ดมาคิดลองเบิ่งนี่มาคิดกันบวกลบคูณหารน่ะ
โอ้คือคักแท้พี่น้อง
เอา
บ่
ครั้งแรก
หลักร้อยเด้
แน่นอน
ครั้งแรกที่ปล่อย
ครั้งแรกสิปล่อย
ตำอิดเลยพี่พ่อว่า <laughs> ตำอิดจะตำงงว่า
ครั้งที่จำครั้งที่จำอิด
อีกำก็
ตำอิดแปลว่าหยังเนาะ
เริ่มแรกก็เพราะว่าได้เดิม
ครั้งแรก คัน
ตำกอตำอิด
จำพิษก็ดีไหม
คันคันมันเข้า
เริ่มแรกเพราะว่าได้เนาะ
คันมันเข้าล่างคันบ่เข้าล่างขบวน
เริ่มแรกว่างที่
คัน
ค่ะ
เขา
ถือว่ามันเข้าเนี่ยแสดงว่า
จำพิษจำก้อนบ่จักได้คนทุกมือ
แม่ยายสอนมันต่อไป
ค่ะ
ครับ
ว่าเริ่มแร
อืม
โอเค
กว่างสิ
<laughs> โอเคแม่ใหญ่สอนเลย
ค่ะพ่อโอเค เรียบร้อยพี่น้อง
เรียบร้อยเออ
เจ้าที่แต่ว่าจำนิดจำ
งวดนี่อีพ่อมั่นใจป่ะพ่อ
มันใจ
จำนิดยังบ่หูจักได้
นี่
มั่นใจมากตัวใดมาก
ทุกมือ
มักล่อผล
ที่สุดวงวงกลมให้นะ
คนทุกมือบ่จักได้จำนิด
วงกลมให้หน่อย
อันนี้แนวทางคำนวณได้ไหนนะ
แนวทางบน
นี่
ไหนลืมกดปากกา
อ่า
แนวทางบนเพิ่นเอ่อซีเน้นให้เด้อคุณพ่อซีเน้นให้นะคะหกหาบ่พ่อ
หกห้าห้าหกหาเขาซื้อกับบ่
สามตัวได้อพ่อ
สามตัวกันนี่ละเก้าห้าหก
เน้นตัวไหนอ่ะวงเลย
หนึ่งเก้า เก้าห้าหกบ่แม่นบ่เ
ครับ
ค่ะ
ก้าห้าหกกับหนึ่งห้าหกนี่เท่านี้
เก้าห้าหก
อ๋อ
เนี่ยแน่แน่หลักร้อยมา
กับหนึ่งห้าหก
ค่ะ
มันต้องมาตัวหนึ่งจะได้หลักร้อยมา
อ๋อแสดงว่าเอาเอาทั้งสองตัวเก้าหาหกกับหนึ่งหาหกไปเลยบ่
เอาทั้งสองตัว เท่านั้นแหละ
เลขล่างค่ะคุณพ่อคะ
เลขร่างก็มีเท่านี้แหละนี่เลขร่างจับคู่ให้แล้วนี่
เอาไว้หาให้ที่เรียกมันเขาแล้วทำ
มีอยู่สามชุด
วงวงตัวใดเลขล่าง เน้นๆนะไหมคะ
สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง
ห้า
ห้าสอง
ห้าห้าหนึ่ง
หาหนึ่งกับมาแห้งเนี่ยทำ
ครับ
ห้าหนึ่ง
สมมติจะเห็นบ่
เออหาหนึ่งอีพ่อว่านะคะ
ดังอยู่บ่ยาย
โอ้ยสมมติก็ซื้อเจ้าเมืองเราบ่
ครับ
ทำตัวพันก็รู้พักหมู่
รอรอผล
<laughs> ค่าเลือกผักบุ้ง
งวดวันที่สิบหกเมษายน
มันก็ยังส่องหาเจ้าน้องเหมือนเจ้า
อันนี้ข้างที่ข้างที่ทำอีกเด้อสิปล่อย
แต่จังเลย มาให้หา
ฮะ
ทางตำอิด
ถ่ายคลิปท่านไหนว่ามันน่ะ
ข้างทำอีกสิปล่อยวะ
อ่าอีหยังก็พอเดี๋ยวถ่ายรูปพ่อจักหน่อยนะแป๊บหนึ่ง
ทางตำอิด
ข้างที่ทำอีกสิปล่อยเลขสูตรเลข
ลงตุ่มก็ไอ้ทำเนาะ
เลขสูตรอันนี้ปล่อยครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ
คำนวณ ครั้งแรก
หักว่าเพื่อนก็ภายในเนาะเป็นหักเป็น
ครับแมนผมก็เป็นแบบนั้นแหละ
เอ้ยคนเป็นหลายเป็นในโรงอ่ะ
เห็นแต่พอแห้งนอนแอกแลกอยู่มื้อนั้น
อ่า อ่า
คือกันบัดนี้ตายนี่แม่
โอเค
ขยายออกเออนี่ละ
นี่มัน
พ่อก็มั่นใจเป็นเลขสูตรครั้งแรกนะคะท่านผู้ชมผู้ใดที่เขามาติดตามก็ให้กำลังใจแอดมินกับคุณพ่อแห้งแน่
คือแม่น้ำ เออ เออ
ถูกพิจารณาก็อย่าว่า
บ่หลายตัวดอก
เริ่มแรกว่า
กัน
เออ
มาต่างว่า
เออรอรอรอผล
ค่ะ รอบผลค่ะ
มันเริ่มแรกเนาะหามันเข่าเนาะท่าน
นี่ เออ
สำหรับงวดนี้บ่เอาเลขต้นจานนี่เพราะว่าให้เอาเลขสูตรพี่น้อง
มาเอาเลยเอาเลขสูตรเท่ากัน
เพิ่นคิดค้นมาอย่างดี
อ่า มีทั้งบนทั้งล่างทั้งหลักร้อยพร้อม
ค่ะทั้งบนทั้งล่างทั้งหลักลอยพอแม่นพอ
อ่า
เนาะครบเซตเนาะพอเนาะ
ครบเสร็จ
อ่ะซ้ำ
นี่
ค่ะ
หามันเข่า
หลักร้อยมันมันมีอยู่เก้ากับหนึ่งนะหลักร้อย
ครับ
ค่ะ
เข่ายังแน่น้ำก้นอยู่เมื่อวานเพราะว่าหัวขอ
ว่าตัวหนึ่งกับถูกตัวหนึ่ง
อื
เลขทั่วกับมันนั่น
มค่ะ
เจ้าไม่แง่เน่าว่าน้ำถามข่อยมาข่อย
<laughs>
ค่ะ
ไม่ข่อยผัวข่อยจังมาเอิ่นอยู่โอ้ยข่อยบอกน้ำเข่านี่อยู่กัน
บ่เพิ่นแต่หาหกของหาตัวเดียวเท่านี้ละ
ครับ
ค่ะ
แล้วว่าผีแต่หมูก็ได้ได้เข่ายังว่าอยู่
ข้างบนแนวทางข้างบนเด้
ครับ
ค่ะ
แนวทางบนนะครับเนาะ
แนวทางบน
อืม
แนวทางล่างแหงบหลายชุด
หาสอง
ชื่อน้ำเล่า
อันแนวทางล่างนี่ก็มีตัวเน้นเน้นมันก็หาหนึ่งตัวเดียว
ค่ะ
ครับ
ตัวล่างมันก็หาสองกับสามหนึ่งเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
ตัดบหลายชุดนะครับเนาะ
บ่หลายชุด
บ่ไรถูกให้เนาะ
ครับบหลายโต
ใครอยู่เหลียวเบิง
ดีบ่ดีบ่ได้บ่ได้บ่กลับก็ได้วันต่อไป
เหลียวเบิ
เลขบ่
ว้าย
งคือ
กลับนะ
กลับตัวซื้อ
บ่ต้องกลับแม่นบ่
อ๋อ
เออ
ซื้อได้จะว่าว่ากลับกลับเนี่ย
กลับบ่พอ
ตอนนี้มันมันมันมีหลักหน่วยอยู่แล้วนี่หลักหน่วย
ค่ะ
กลับตัวซื้อเลขว่ากลับยังยังเจ้าอย่าหวังด้วย
<laughs> มันสิระแวงเนาะ
เออหลักหน่วยก็มันมันมีส่วน
เออ
กลับก็ได้แมันบ่พอ
กลับก็ได้กลับก็ได้
กลับรถจะว่าว่ากลับ
แล้วแต่ท่านผู้ชมสิพิจารณาอีพ่อว่าบ่กลับก็ได้เพราะว่าเลขบ่หลายคู่
โว้ยกลับตัวเนาะ
เออมันมีหลักหน่วยหลักสิบพร้อม
แม่เน่าบอกว่าคันบ่กลับตับสิแตกพี่น้อง
กลับกลับ
มัน
<laughs>
จะว่าว่ากลับ
มันมีหลักหน่วยหลักสิบให้มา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 
ค่ะ
ครับ
กลับเด้อ
ให้เบิ่งได้นะ
ค่ะ
พันบ่ถือพันบอกว่าพันบ่กลับเหมือนพ่อเฒ่า กลับตัวเด็กจะว่าบ่กลับ
<laughs> กลับกลับไปกลับไปก็ได้ดีกัน
ค่ะ ค่ะ
อะไรเทียมันมาถึงมันก็บ่ได้เงิน
เอากระสันฝากแฟนคลับไว้เท่านี้นะพอเนาะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เป็นครั้งแรก
เออเ
ขอบคุณ
เนาะ
ป็นครั้งแรก
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณพอแห้งหลาย
ว่าคัก
ๆ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ผู้ใดเขามากดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อถือ
ว่าก็บ่ถือว่าอีว่าอย่างเพิ่นบ่ได้ว่า
เป็น
พิจว่า
ครั้งแรกเพิ่นว่า
ครั้งแรกของเลขคำนวณ
กันนะคะ
ครับ
อ่า